สวัสดีครับ วันนี้ป้ามาแอวพระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปางนะครับผม อันที่เราหันเป็นวิหารน้อยนะครับ อันคือที่จะขึ้นไปพอเงาพระธาตุกับหัวนะครับ เดี๋ยวผมปาขึ้นไปพอเลยครับผม ที่นี่จะขึ้นได้เฉพาะปอจ้ายนะครับ สตรีห้ามขึ้นครับผม นี่ครับ ผมปาขึ้นไปพอเลยครับผม นี่ครับตั้งนั้นนี่ก็จะเป็นมืดๆครับ นี่ปาไปพอกันตึงหมูตึงม้วนนี่เลยครับผม อ่ะหลอดเข้าไปครับ อ่าอันนั้นเป็นพระธาตุนะครับผม แต่จะมีเงาสะท้อนมาหาที่ประตูนะครับ เป็นหูปองเดี๋ยวผมจะปาเข้าไปพอเนาะ ก็ไปกันเลยครับผม โอ้โหตั้งไหนนี่ก็จะเย็นครับผมยังเย็นเลยครับ แล้วเขาก็จะเจอสิ่งที่มหัศจรรย์ต่อหน้าเขาครับผม นี่ครับเงาพระธาตุกับหัวนะครับผม ที่เขาหันเป็นเปียมปิจิกลงมาหลุมนะครับ อ่าเป็นพระธาตุกับหัวนะครับผม ปามาพอชัดๆเลยครับผม นี่ครับ อ่า อาจจะมองไม่ชัดนะครับเนาะ เดี๋ยวผมปิดประตูครับครับ นี่เลยครับไวยสาบารมี พระธาตุลำปางหลวงครับผม นี่หันชัดขนาดนักครับผม เออหันชัดขนาดนักครับผม นี่ครับ ดูแบบชัดๆกันเลยครับผม อ่า หูพระธาตุนะครับ อ่า แสงลอดปองไหนมาครับ นี่ครับ นี่ปองประตูนี่ครับ ฉายเข้ามานี่เราก็จะหันเงาพระธาตุกลับหัวครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยครับผม อ่า ถ้าผมมาบ่ได้ผมก็จะขึ้นมาพอนี่ครับ ถึงผมหูจักไก่ครับ มากี่ข้างกี่ข้างก็มาพอนี่ครับผม วันนี้ผมเลยมัด อ่าถ่ายคลิปให้พอเลยครับผม อ่า เพราะว่าเปิ่นห้ามสตรีขึ้นอีกครับเนาะ อ่าบ่ให้สตรีขึ้นครับ นี่ถ้าจะเป็นวิหาร ไว้ดูพระธาตุครับผม นี่ครับ ถ้าเปิดประตูก็บ่หันแล้วครับ เดี๋ยวผมปิดประตูให้พร้อมกันครับผม อ่า ปิดประตูเลย เดี๋ยวปิดประตูให้พอครับ นี่ครับผม ปิดประตูก็จะหันเลยครับ เหมือน อ่า ฉายโปรเจคเตอร์เข้าเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้ นี่หันตัวพระธาตุทั้งหมดเลยครับ อ่า นี่แหละครับ สิ่งที่มหัศจรรย์นะครับผม อ่า ของล้านนาเฮาครับ ให้บดีผมมีที่ไหนแล้วนะครับผม อ่า พระธาตุลำปางหลวงนี่ ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผมเองครับผม อ่า แต่ปีนี้นะครับ ได้มีโอกาสได้มา ไหว้พระธาตุประจำปีเกิดนะครับผม นี่พอใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ แสงเข้าหูออกมานี่ครับ นี่ อันนี้เปิดประตูออกไปแล้วครับผม แอน เราก็จะหันพระธาตุนะครับ อ่า สวัสดีครับ